หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าดูนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาครับคนวันอาทิตย์โอ้โห ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะครับขึ้นไพ่เดอะซันเลยเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าจะทำอะไรก็ดีการเงินโชคลาภความสุขสิ่งต่างๆการงานรวมถึงมีโอกาสมีชื่อเสียงอ่าเดอะซันขึ้นมางี้ให้คุณทุกๆอย่างนะครับทุกๆเรื่องเลย รวมถึงคนโสดอยู่ก็มีโอกาสพบรักแน่นอนนะมาดูนะครับใบที่สองครับได้ไพ่อะไรครับห้าดาบช่วงนี้ต้องบอกอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบแหมกระทันหันเลยนะครับเปลี่ยนแปลงแล้วได้ดีนะเพราะเดอะซันเป็นไพ่ดีคือโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงได้บ้านใหม่ได้สิ่งของใหม่หรือรวมถึงการซ่อมแซมปรับปรุงอะไรที่มันดีขึ้นดีกว่าเดิมด้วยนะครับอ่ะใบที่สามครับแปดดาบยังอยู่ในเรื่องของการแข่งขันการทำอะไรที่แบบเร่งรีบการตัดสินใจที่ต้องแบบปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะเด็ดขาดไปเลยเพราะฉะนั้นยังสื่อถึงคำว่าสิ่งที่ดีนะครับใบที่สี่ครับนะคิงไม้เท้าส่วนใหญ่ช่วงนี้การงานของคนวันอาทิตย์เนี่ยจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับถึงใครมีปัญหาอะไรแล้วแต่คลี่คลายลงไปทางด้านทุกอย่างทำไปได้โดยที่สิ่งต่างๆตรงนั้นไม่มีปัญหาหรือว่าใครจะออกงานใครจะเปลี่ยนแปลงและมีผลกระทบกับการงานหรืออะไรแต่คนวันอาทิตย์เนี่ยด้วยสติด้วยปัญญาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะผ่านพ้นแก้ไขปัญหาทุกอย่างไปได้อะต้องบอกว่าถ้าจะทำอะไรนี่ต้องอ้างอิงถ้ามีเพื่อนมีฝูงก็อ้างอิงคนเกิดวันอาทิตย์ไว้ด้วยนะครับใบที่ห้าครับเจ้าชายเหรียญอะสำหรับใครที่ รอคำตอบอะไรที่แบบอาจจะห่วงลูกห่วงร้านห่วงบริวารช่วงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเจ้าชายเหรียญเดอะซันเนี่ยคือลูกหลานบริวารจะให้คุณและใครกำลังนะครับ อ่ะรอผลในเรื่องของธนาคารการติดต่อการพูดคุยเอ๊ะเงินจะได้ไหมหรือว่าอะไรจะได้ไหมต้องบอกล่วงหน้าเลยครับได้รับข่าวดีแน่นอนครับในช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะครับมีโอกาสเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมสวดทรงสไตล์สิ่งต่างเพราะว่ามันอาจจะเบื่อแล้วกับสิ่งเก่าๆนะครับรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ข้าวของทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านด้วยนะอ่ะโทรศัพท์มือถือสิ่งต่างๆบางคนเปลี่ยนซิมอ่ะเอาในเรื่องของความเป็นดวงนะครับหรือว่าความโชคดีเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าใครบางคนแก้ฮวงจุ้ยสถานที่สิ่งต่างเปลี่ยนอะไรต่างๆที่มันให้ตรงกับสิ่งที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้แก้ไขซ่อมแซมปรับปรุงแล้วดีขึ้นมีโชคมีลาภมาดูความรักบ้างครับความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วต้องบอกว่าช่วงนี้มีความสุขนะครับรักกันมากขึ้นช่วยกันแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าได้ดีและที่สำคัญนะโชคลาภอ่ะใครอยากจะเสี่ยงโชคนะครับตั้งแต่รับฟังในช่วงนี้ยันไปถึงวันพรุ่งนี้เลยนะมีโชคมีลาภดวงดีแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเจ้าชายเหรียญกระเดซันเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของลูกนะครับหรือว่าบริวารจะให้คุณอ่าต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์ในช่วงนี้ดวงดีแล้วกันนะครับอ่ะ คนวันจันทร์ในช่วงนี้เป็นยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าครับดูนะครับไพ่คนวันจันทร์ครับขึ้นไพ่ Justice เลยความรับผิดชอบสูงมีความละเอียดนะครับเป็นคนที่ขึ้น Justice เนี่ยจะทำงานอะไรมีแผนแปลนวางโครงการทุกอย่างมีความละเอียดตำแหน่งหน้าที่การงานในช่วงนี้จึงแปลความหมายถึงความขยันใบที่สองครับ Emperor เลยโอ้โห มีโอกาสได้รับงานใหญ่นะครับเป็นคนที่ทำงานจริงจังมีความขยันโดยเฉพาะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับการทำงานอะไรในช่วงนี้ตำแหน่งของคนวันจันทร์มีโอกาสก้าวหน้าเลื่อนขั้นรวมถึงผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจหรือว่าจะมีงานใหญ่ๆเข้ามาใบที่สามครับได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าใครที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าใครที่มองหาเล็งอยู่หรือคำคำว่าแบบ กำลังดูงานที่เหมาะสมกับตัวเองเนี่ยตัวเองจะประสบความสำเร็จนะหนึ่งไม้เท้าคือชัยชนะน้องๆหนูๆด้วยนะครับถ้าได้หนึ่งไม้เท้าเนี่ยก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจใบที่สี่ครับมีดวงผู้ใหญ่หนุนดวงมากๆเลยราชาถ้วย King of Cup นะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรคนวันจันทร์ได้ดีนะครับใบที่ห้าครับสี่เหรียญรู้จักค่าของการเงินประหยัดมัธยัสถ์เอาใจใส่มีโชคมีลาภเกี่ยวข้องกับบัตรประชาชนนะครับเลขทะเบียนบัตรประชาชนนะครับตรงนี้จะให้คุณสามตัวท้ายสลับไปสลับมานะคนวันจันทร์ลาภใหญ่นะครับก็เรียกว่ามีความเข้มแข็งมีความมุ่งมั่นนะครับสำหรับความรักครับนะคนที่ร้างราหรือว่ายังไม่มีใครหรือว่าคนโสดช่วงนี้ให้มองนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเครื่องแบบนะครับเออ Justice the Emperor เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีความรักกับคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับมีความโดดเด่นบางคนเป็นตำรวจบางคนเป็นทหารบางคนเป็นพลเรือนนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าข้าราชการรัฐวิสาหกิจรวมถึงชาวต่างชาติได้อ่านี่คือความรักนะครับสำหรับคนโสดแต่ถ้าคนมีครอบครัวแล้วต้องบอกว่าจะได้โชคได้ลาภกับคนรักให้ช่วงนี้หมั่นเอาใจพูดเพราะๆนะครับการจะทำอะไรแล้วแต่ไปทำบุญไปนู่นไปนี่ด้วยกันนะครับจะมีความรักมั่นคงรวมถึงมีโอกาสมีลูกได้นะครับคนวันจันทร์สุขภาพแข็งแรงครับกินเก่งเจ้าเนื้อต้องออกกำลังกายนิดนึงนะครับอ่ะ เกิดวันอังคารครับช่วงนี้คนวันอังคารเป็นยังไงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าครับดูนะครับได้ไพ่ใบแรกขึ้นมาครับหนึ่งถ้วยครับหนึ่งถ้วยหมายถึงความรักความสุขอุดมสมบูรณ์อาหารของกินครอบครัวนะครับมีดวงเดินทางนะครับไปค้างแรมสถานที่สิ่งต่างโรงแรมที่พักหรือว่าแม้กระทั่งรีสอร์ทนะครับใบที่สองครับเก้าไม้เท้าช่วงนี้คือเบื่องานอ่ะเก้าไม้เท้าการงานมันมักจะติดขัดนะครับก็เลยรู้สึกว่าอยากกินอยากเที่ยวอยากพักผ่อนนะครับใบที่สามครับเจ้าชายดาบนี่เหนื่อยใจการงานเจ้าชายดาบกับเก้าไม้เท้ามันจะแปลความหมายว่ามีศัตรูมีอุปสรรคหรือเหนื่อยใจกับคำพูดกับใครเพื่อนร่วมงานหรือบางคนเขาเรียกว่าเกี่ยงนะครับโยนงานมาให้เราต้องทำหรือใครบางคนก็ทำงานกับคนที่ไม่มีความรับผิดชอบมันก็รู้สึกพานเหนื่อยเลยใบที่สามครับใบที่สี่ครับเจ็ดเหรียญคำนวณการเงินเหมือนกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เรียกว่ารายรับรายจ่ายเราก็มีโอกาสที่แบบใช้จ่ายเก่งแต่เราก็ดูว่าเรารอดไหมเราไปได้ไหมเจ็ดเหรียญเนี่ยยังไงก็เอาตัวรอดได้นะครับใบที่ห้าครับได้ไพ่ Devil โอ้โห Devil กับหนึ่งถ้วยรักรักใคร่ๆมาแรงที่สุดเพราะฉะนั้นคนวันอังคารครับในช่วงนี้ระวังเรื่องชู้สาวระวังเรื่องรักแทรกซ้อนโดยเฉพาะหนึ่งถ้วยมันขึ้นเราพวกถ้วยขึ้นมาก่อนเนี่ยมันจะแปลความหมายว่าเรามีสิทธิ์จะชอบคนนู้นนะครับรวมถึงไปชอบคนมีเจ้าของหรือว่าไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นจะมีเจ้าของไม่สนนะครับ Devil มันมาแล้วไงกิเลสความพึงพอใจบางคนก็ช่วยกันปกปิดหรือแม้กระทั่งเหมือนกับว่าไปปิ๊งไปปังรักกับใครอาจจะแปลความหมายว่านะครับเราหวังในเรื่องของการช่วยเหลือการเกื้อกูลนะครับเพราะว่า Devil เนี่ยมันก็คือกิเลสตัณหาความพึงพอใจรักโลภโกรธหลงส่วนคนมีครอบครัวแล้วนะครับระวังสักนิดนะนะครับกักเก็บตัวโควิดนะครับแหมลูกเพิ่มมีหลายครอบครัวแล้วนะแม่เก็บกันไปเก็บกันมาลูกโผล่กันมาอีกคนหนึ่งเนี่ยครับหนึ่งถ้วยกับ Devil เขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ ความพร้อมของร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีครอบครัวแล้วมีโอกาสจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรนะครับยกเว้นทำหมันแล้ว <laughs> ทำหมันแล้วก็ไม่เป็นไรในช่วงนี้น้ำหนักนะครับมักจะขึ้นครับอาหารการกินสุขภาพสิ่งต่างๆนะครับเรียกว่าอะไรก็อร่อยนะครับพวก Devil กับหนึ่งถ้วยเนี่ยอาหารเต็มโต๊ะจัดเต็มของคาวของหวานอาหารทะเลนะครับไปซื้อนู่นซื้อนี่ก็แล้วก็มาทำกินกันก็รู้สึกว่ามีความสุขเพราะฉะนั้นกองทัพเดินด้วยท้องครับถ้าใครเกิดวันอังคารแล้วมีทุกข์มีปัญหามีสิ่งต่างๆอะไรที่มันเป็นอุปสรรคพักไว้ก่อนนะครับรีแลกซ์ไปเที่ยวนะครับไปกินทานเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายลงไปในทางด้านที่ดีนะครับแต่ถ้าสุขภาพก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับนะครับน้ำหนักมันเยอะในช่วงนี้ก็ต้องหมั่นออกกำลังกายใครบางคนนะกินแล้วก็ง่วงง่ายนะครับเป็นกรดไหลย้อนได้เพราะฉะนั้นต้องเอาใจใส่นะเดินสักพักนะครับแล้วก็ค่อยง่วงแล้วค่อยนอนก็ไม่มีปัญหานะครับในช่วงนี้ใช้เงินเยอะแต่เอาตัวรอดได้นะครับอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าครับ พุธนี้ก็คือทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนด้วยนะ ไพ่ใบแรกครับ พระสังฆราชเลย ช่วงนี้คนวันพุธใจบุญใจกุศลนะครับ ไพ่พระขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ต้องบอกว่ามักจะมีสิ่งต่างๆที่ดีนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่การพูดการช่วยเหลือการทำอะไรแล้วแต่จิตใจดีงามนะครับ ไม่มีพยานอันตราย ช่วงนี้คนวันพุธมักจะเกี่ยวข้องกับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดนะครับ โบราณสถานโบราณวัตถุนะครับ หรือโรงเรียนรวมถึงมหาวิทยาลัยนะครับ ใบที่สองครับ ได้ไพ่สเตนครับ มีความเข้มแข็ง มีความมุ่งมั่น มีความมุมานะ มีความเพียรพยายาม คนวันพุธอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าจิตสาธารณะ และทำสิ่งใดแล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความมุ่งมั่นสำเร็จทุกสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพราะว่าสเตนเนี่ยมีความเพียรพยายามและอุตสาหะ ใบที่สามครับ เจ้าชายเหรียญจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินการงานนะครับ ใครรอตำแหน่ง ใครรอบางสิ่งบางอย่าง ต้องบอกเลยว่าได้นะครับ แน่นอนประสบความสำเร็จข่าวดีแน่นอน ใบที่สี่ครับ ได้ไพ่สิบเหรียญ โอ้โห ช่วงนี้ค้าขายมีกำไร จะติดต่อพูดคุย จะรองานใหญ่ จะรอการเงิน รวมถึงใครที่เป็นนายหน้า อสังหาริมทรัพย์การเงินหรือว่าค้าขายอะไรแล้วแต่ ช่วงนี้มีสินทรัพย์ประสบความสำเร็จ ได้เงินได้ทอง รวมถึงมีโชคลาภเกี่ยวข้องกับบ้านเลขที่ เลขที่บ้านตัวเลขตัวนี้จะให้คุณเป็นพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นคนวันพุธกลางวันพุธกลางคืน ไม่ต้องมองไหนไกลนะครับ เลขที่บ้านบ้านเลขที่นี่แหละ ใบที่ห้าครับ ราชินีพระจันทร์ เสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงาม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบอกว่า มีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะครับ รอบข้างรวมถึงตัวเราเอง เสื้อผ้าหน้าผมทรงผมนะครับเฟอร์นิเจอร์ทรัพย์สินข้าวของสิ่งต่างๆ รวมถึงการทำความสะอาดนะครับนำของเก่าสิ่งต่างๆ มาปัดมาดูแลให้ดีให้สวยงาม จะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนช่วงนี้ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จ มาดูครับความรักของคนวันพุธนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหากันอยู่การขัดแย้งจะให้อภัยกัน ใครที่นะครับคู่ครองหายไปนานเลย ช่วงนี้ครับมีดวงของการ ยูเทิร์น return ให้อภัย เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าใครที่เคยมีปัญหาสิ่งต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะถูกคลี่คลายนะครับ ใครมีคดีความสิ่งต่างๆ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีครับ ชัยชนะประสบความสำเร็จ คดีความสิ้นสุดแล้วแก้ไขทุกอย่างได้ คนที่มีครอบครัวแล้วครับ จะได้รับข่าวดีจากลูกหลานบริวาร รวมถึงให้หมั่นเอาใจคนรักครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับคนรักจะให้โชคให้ลาภหรือมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของความมั่นคงการงานความสำเร็จของคนรักได้อ่ะเรียกว่าคนวันพุธเนี่ยมีสิ่งต่างๆที่ดีใจบุญใจกุศลการเงินการทองก็มีทั้งมีน้ำใจแล้วก็ได้รับด้วยอ่ะถ้าได้รับเนี่ยนะครับมีทั้งไพ่พระสังฆราชและก็มีทั้งเจ้าชายเหรียญนะครับต้องบอกว่ามีโชคมีลาภทั้งกับผู้หลักผู้ใหญ่และก็คนอายุน้อยนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าคนวันพุธดีมากอ่ะและอย่าลืมนะมีโชคมีลาภกับเรื่องของบ้านเลขที่นะครับอ่ะ ของคนเกิดวันพฤหัสในช่วงนี้เป็นยังไงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าครับดูนะครับคนวันพฤหัสครับได้ไพ่ราชินีดาบพวกราชินีดาบเนี่ยแปลความหมายว่าต้องแกร่งต้องอดทนต้องเข้มแข็งมีหลายๆสาเหตุต้องตัดสินใจนะครับต้องบอกว่าต้องเดินหน้าถอยหลังไม่ได้พวกราชินีดาบเนี่ยต้องฝ่าฟันต้องเข้มแข็งต้องเข็นตัวเองใบที่สองครับและจะได้ดีไพ่ราชินีเหรียญแปลความหมายว่าทำทุกอย่างมุ่งมั่นทุกอย่างแล้วได้เงินได้ทองนะครับต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยแล้วก็ได้ตังค์แต่ก็คุ้มนะราชินีเหรียญนี่ก็เป็นเงินใหญ่สี่ดาบสุขภาพต้องระวังเกี่ยวข้องกับแขนขาหลังหัวไหล่หรือว่ากล้ามเนื้อนั่นเองรวมถึงใครบางคนนะครับมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับปวดฟันนะครับหรือว่าเจ็บฟันหรือว่ามีโอกาสจะไปพบแพทย์พบหมอได้นะครับใบที่สี่ครับเจ้าชายดาบช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการแข่งขันสูงหน่อยนะครับอาจจะมีเรื่องของการขัดแย้งหรือว่ามีคนแบบยั่วยุอารมณ์นะครับคนวันพฤหัสขอให้ใจเย็นครับรวมถึงใครที่ค้าขายสิ่งอะไรไว้แล้วแต่ในช่วงนี้สถานที่ที่ค้าขายเนี่ยมักจะถูกกดดันถูกแย่งถูกช่วงชิงหรือใครบางคนก็คือเขาเรียกว่าซ่อมแซมปรับปรุงนะครับเจ้าของสถานที่ก็มักจะปรับปรุงอ่ะเรียกเงินเรียกทุกอย่างไอ้ใจเราไม่สู้ก็ไม่ได้เพราะว่าทำมาแล้วค้าขายมาแล้วนะครับใครก็เรียกว่ารีโนเวทเนี่ยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันจะบ่อยแล้วจะต้องปรับปรุงให้ใหม่ๆเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสต้องใจถึงนะครับต้องเข้มแข็งถ้าใจไม่ถึงช่วงนี้ก็อาจจะกังวลต้องไปหาเงินหาทองนะครับใบที่ห้าครับ Wheel of Fortune อ่ะต้องบอกว่าคนวันพฤหัสให้สู้อย่ากลัวอย่ากังวลห้ามคิดเล็กคิดน้อยทุกอย่างเพราะว่า Wheel of Fortune เนี่ยเดินหน้าแล้วจะได้ดีนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับมีให้หลายสาเหตุขบคิดนะครับแต่ต้องบอกว่าเข้มแข็งเอาไว้หนักแน่นเข้าไว้แล้วจะได้ดีเรื่องของปัญหาถูกติฉินนินทาถูกว่าร้ายถูกอะไรมีบ้างแต่ขอให้คนวันพฤหัสเนี่ย ปรงทำใจให้สงบอย่ายั่วยุอย่าอะไรต่างๆซึ่งแปลความหมายว่าใช้ธรรมะเยอะๆช่วงนี้จึงอยากจะชวนคนวันพฤหัสเนี่ยไปทำบุญไปใส่บาตรนะครับก็เรียกว่าทำบุญใส่บาตรให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับกรวดน้ำแล้วก็ใช้ธรรมะทุกอย่างเนี่ยจิตใจจะเย็นขึ้นความรักในช่วงนี้ต้องบอกว่าเรากับคนรักเนี่ยต้องช่วยเหลือกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะว่าปัญหามันจะเยอะแต่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วทุกปัญหาจะถูกคลี่คลายลงไปในทางด้านที่ดีได้ครับอ่ะ มาดูนะครับคนที่เกิดวันศุกร์ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดูซิว่าดวงชะตาในช่วงนี้เป็นอย่างไร หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า เน้นมีโชคมีลาภหรือเปล่าด้วยนะครับดูนะครับคนวันศุกร์ครับได้ไพ่เก้าไม้เท้าช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานไว้ให้ดีนะครับมักจะมีคนที่แบบหวังกับจะเลื่อยเก้าอี้หรือว่าชิงดีชิงเด่นหรือว่ามักจะให้โทษเรานะครับเพราะฉะนั้นการงานต้องเอาใจใส่ให้ดีที่สุดนะครับห้ามประมาทใบที่สองครับ judgment เรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็มีนะครับใครมีโอกาสที่จะย้ายงานแบบกระทันหันเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแต่ใครที่มีเรื่องของคดีความใครที่มีปัญหานะครับต้องบอกว่าจะได้รับข่าวดีนะครับยกฟ้องหรือว่าปัญหาทุกอย่างจะถูกคลี่คลายลงไปในทางด้านที่ดีได้นะครับใบที่สามครับเก้าดาบสุขภาพช่วงนี้ห้ามใจร้อนนะครับถนนนะครับหนทางนะครับช่วงฝนตกรถนะครับถนนมันลื่นขับรถขับรานะครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ขับขี่ต้องเอาใจใส่เพราะว่าดวงช่วงนี้คนวันศุกร์ต้องระวังอุบัติเหตุนะครับหรือว่ามีอุปสรรคในเรื่องของเฉียวชนนะครับใครบางคนขับรถยนต์นะครับอยู่ดีๆจอดติดไฟแดงแมบตุ้มนะครับกระจกข้างไปตูดไปอะไรเงี้ยต้องบอกว่ารอบคอบไว้เช่นเดียวกันนะครับใบที่สี่ครับอัศวินดาบนะครับต้องบอกว่าความแข็งแกร่งความอะไรต่างๆช่วงนี้ก็ต้องห้ามประมาทเพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องของการงานอุบัติเหตุอุปสรรคก็มีห้ามใจร้อนนะครับใบที่ห้านะครับเดวิลโอ้โห ช่วงนี้อารมณ์โทสะมันมีมากนะครับต้องบอกว่าให้เอาใจใส่แต่ดีจังตรงที่ว่าใครที่มีปัญหาทุกอย่างแล้วจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของความรักในช่วงนี้ระวังนะครับกิเลสสูงมากคนวันศุกร์นะครับมือที่สามนะครับหรือว่าใครที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องระวังระแวงระวังคิดมากหรือว่ามีปากมีเสียงกันได้ช่วงนี้อยากชวนคนวันศุกร์นะครับไปทำบุญกับโรงศพไปทำบุญกับคนพิการคนเจ็บคนป่วยแต่เรื่องของโชคลาภคนวันศุกร์ถ้าอยากได้โชคลาภนะครับให้ซื้อลอตเตอรี่กับคนพิการนะครับให้เขาหยิบให้เลยนะครับคนพิการเนี่ยจะให้คุณให้โชคให้ลาภได้ ส่วนสุขภาพต้องระวังเกี่ยวข้องกับพักผ่อนน้อยนะครับเรียกว่านะครับทำแต่งานหรือว่าคิดมากกังวลใจถ้าใครมีปัญหาอยู่ชวนกันไปทำบุญเลยหรือปล่อยวางรีแลกซ์เพราะช่วงนี้คนวันศุกร์ถือว่าฝืนไปทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจมักจะมีเรื่องของปัญหาถูกใส่ความถูกให้ร้ายต้องรอบคอบเอาไว้ที่สุดใช้ธรรมะแหละครับจะดีที่สุดนะครับมาดูครับ คนเกิดวันเสาร์นะครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับคนวันเสาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า มีโชคมีลาภไหมดูนะครับใบแรกครับพระสังฆราชเลยจิตใจบุญใจกุศลครับชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีจิตใจธรรมะผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณนะครับแคล้วคลาดภยันอันตรายใดทั้งสิ้นช่วยเหลือผู้คนปัดเป่าสิ่งต่างๆให้ผู้คนได้รวมถึงตัวเราเองรวมถึงถ้าเกิดไปทำบุญไหว้พระนะครับจะมีสิ่งที่ดีเสริมมงคลยิ่งขึ้นใบที่สองครับแม่มีทั้งพระมีทั้งกิเลสเลยนะคนวันเสาร์ในช่วงนี้ต้องบอกว่า มีสิ่งต่างๆที่ดีเข้ามานะครับอาหารขนมนมเนยกิเลสในตรงนี้ถ้ามีไพ่พระอยู่มันจะไม่น่าอันตรายเลยก็เรียกว่าเข้ากับเพื่อนฝูงสิ่งต่างๆทั้งคนดีคนเกเรอะไรต่างๆได้หมดแต่ไม่มีพิษมีภัยกับเราทั้งสิ้นใบที่สามครับราชินีดาบใช้เงินเยอะใช้เงินเก่งครับช่วงนี้ราชินีดาบกับเดวิลอยากได้นู่นอยากได้นี่ก็ซื้อก็อำนวยความสะดวกให้กับตัวเองและครอบครัวคนในบ้านทุกสิ่งทุกอย่างหกไม้เท้าแต่ก็มีไพ่ของความสำเร็จชัยชนะการงานการติดต่อการจะทำอะไรทุกอย่างก็รุ่ร่วงผ่านพ้นได้ดีใบที่ห้าครับแปดไม้เท้าโอ้โห งานเยอะนะครับประสบความสำเร็จมีทั้งงานฟรีด้วยงาน thank you thank you <laughs> ช่วงนี้คนวันเสาร์จึงมักจะแปลความหมายว่าใจบุญใจกุศล thank you ก็ยอมทำเพราะว่ามีความสุขเพราะว่าดวงในช่วงนี้คนวันเสาร์ก็เรียกว่าเป็นดวงหัวใจของคนสาธารณประโยชน์นะครับเรียกว่าคนขวัญใจชาวบ้านนะครับการเสี่ยงโชคนะครับเดวิลกับพระสังฆราชใครชอบรุ้นขันต่อให้ไปไหว้พระก่อนทำบุญใส่บาตรก่อนและเขย่าเสี่ยงเซียมซีเห็นไหมพระสังฆราชนะครับเขย่าเสี่ยงเซียมซีตัวเลขนำมาเสี่ยงโชคได้นะครับช่วงนี้อาหารการกินต้องระวังท้องผูกท้องเสียส่วนความรักเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเชื่อนะครับรักกันผูกพันกันเดวิลกับพระสังฆราชความรักจะช่วยเหลือเกื้อกูลข้าวใหม่ปลามันคนโสดนะครับมักจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วหรือว่ามีเจ้าของเข้ามาแล้วเข้ามารักเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันต้องระวังนะครับอาจจะเป็นเรื่องของกิ๊กกักนะครับอ่ะ